ทั้งอ้วนทั้งเหี่ยวเกิดจากสิ่งนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนะครับเขามีแต่คนที่อ้วนแล้วผอมลงแล้วดูเหี่ยวทำไมคนบางคนเนี่ยทั้งอ้วนทั้งดูแก่ดูเหี่ยวหมดเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเราอยู่ในประเทศที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับโหอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับแต่หลายคนนะอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยบกพร่องไปบางเรื่องนะครับข้อที่1คนบางคนกินพืชผักสมุนไพรเยอะแต่ดื่มน้ำไม่พอนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเวลาที่เราต้องดื่มน้ำเนี่ยเราต้องดื่มน้ำวันหนึ่งประมาณ2ลิตร 1.5 ถึง 2 ลิตรอยู่แล้วอันนี้คือน้ำที่เราจำเป็นต้องใช้ในแต่ละวันแต่บางคนดื่มน้ำเยอะไม่พอทำให้บางคนเนี่ยมีอาการท้องผูกแล้วพอมีอาการท้องผูกก็มีของเสียคั่งอยู่ในร่างกายก็เลยมีอาการหมองๆคล้ำๆหน้าเหี่ยวนะครับหรือบางคนเนี่ยทานสมุนไพรเป็นแก้วๆเลยนะแต่ลืมดื่มน้ำตามเยอะๆปรากฏว่าปัสสาวะสีเข้มก็แสดงว่ามีของเสียคั่งอยู่ในร่างกายเช่นกันดังนั้นใครดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นใครทานผักเยอะๆแล้วรู้สึกว่าปัสสาวะยังสีเข้มอยู่ให้เติมน้ำเข้าไปได้เลยวันหนึ่งเราสามารถดื่มน้ำได้วันละ 2-3 ลิตรแบบสบายๆนะไม่ต้องกลัวเยอะเพราะ limit ของความว่าเยอะนะครับคือไม่ควรเกิน 5-6 ลิตรต่อวันดังนั้น2ลิตรได้3ลิตรได้ต่อวันนะครับยิ่งวันไหนที่เหงื่อออกเยอะๆทำงานหนักอยู่ในที่อากาศร้อนเมืองไทยก็เมืองร้อนด้วยนะครับก็สามารถดื่มน้ำเติมเข้าไปครับ2ลิตรหรือ3ลิตรต่อวันได้สบายๆอยู่แล้วข้อที่2บางคนเนี่ยอ้วนขึ้นแล้วเหี่ยวเพราะว่ากินคาร์โบไฮเดรตเกินเช่นกินข้าวกินแป้งกินน้ำตาลเกินร่างกายไม่ได้เอาไปใช้ก็เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมแล้วเราก็อ้วนขึ้นมีส่วนเกินนะครับมากมายนะครับแต่ไม่ออกกำลังกายหลายคนก็บอกเอ๊ะบางคนไม่ออกกำลังกายก็ยังผอมเลยผมบอกไม่เหมือนกันร่างกายแต่ละคนมีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่ไม่เท่ากันคนที่อัตราการเผาผลาญพลังงานเยอะเขากินเยอะเขาก็ไม่อ้วนแต่บางคนที่อัตราการเผาผลาญพลังงานน้อยลงเราก็ควรจะต้องออกกำลังกายบ้างอย่างน้อย 5-15 นาทีต่อวันดังนั้นการออกกำลังกายง่ายๆครับเนี่ยอยู่ในห้องกระโดดปรบมือกระโดดปรบมือ30 ครั้งแค่นี้ก็เป็นการกระตุ้นการใช้พลังงานแล้วนี่ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับคิดอะไรไม่ออกก็กระโดดปรบมือหรือยืนปรบมือก็ได้สำหรับคนที่ปวดเข่านะครับ 30-50 ครั้งในตอนเช้าก็โอเคถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วแต่ต้องทำนะครับคนที่คิดแต่ไม่ทำก็ยังอ้วนอยู่ข้อที่3กินอิ่มแต่โปรตีนไม่พอโอ้โหทุกคนเรียนรู้มาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนประถมและมัธยมว่าโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโปรตีนก็จะไปซ่อมแซมเกี่ยวกับริ้วรอยต่างๆรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับดังนั้นใครก็ตามที่นะครับไม่อยากให้ตัวเองมีรอยเหี่ยวย่นเยอะน้ำข้อแรกรู้แล้วผมบอกแล้วนะครับข้อ2นะครับการออกกำลังกายก็ช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆรวมถึงผิวหนังด้วยทำให้ชะลอการเกิดริ้วรอยได้อันที่3เนี่ยที่ผมบอกไปคือเรากินสารอาหารอิ่มเลยเราอิ่มทุกมื้อเลยแต่เราไม่เคยนับเลยว่าแต่ละวันเรากินโปรตีนครบไหม โปรตีนขั้นต่ำที่ต้องกินคือ 1 เท่าของน้ำหนักตัวนะครับมีหน่วยเป็นกรัม ง่ายๆแค่นี้ครับ ผมหนัก 60 กิโลกรัม ควรจะกินโปรตีนเท่ากับ 60 แล้วมีหน่วยเป็นกรัมนะครับไข่1ฟองมีโปรตีนแค่ 7 กรัมเอง เนื้อทุกชนิดประมาณ 1 ฝ่ามือมีโปรตีนประมาณ 20 กรัม ดังนั้นหมายความว่าใครก็ตามที่กินโปรตีนไม่ครบ 3 ฝ่ามือต่อวัน หรือใครก็ตามมีเครื่องชั่งน้ำหนักก็ได้ครับ หมู 100 กรัม จะมีโปรตีนเฉลี่ยนะครับประมาณ 20 กรัม ใครที่กินเนื้อสัตว์ไม่ถึง 3 ขีดต่อวัน รวมไข่รวมปลาด้วยทุกอย่างเลยนะ ก็ควรจะต้องกินโปรตีนเสริมบ้างนะครับ เหมือนเรามีเงินแล้วใช้เงินไปเรื่อยๆ แต่ไม่ยอมหารายได้เพิ่มเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราร่างกายเราเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา แต่เราไม่กินโปรตีนเข้าไปสะสมให้พอเพียงนะครับ เราก็จะเป็นการสูญเสียโปรตีนไปเรื่อยๆ ริ้วรอยก็จะมา ผมก็จะร่วงนะครับ แต่ก่อนผมเนี่ยตรงนี้นะกินโปรตีนไม่พอนะ ผมแหว่งเลยนะครับ หัวเหม่งเลยอะสมัยก่อนนะครับดังนั้นตอนนี้พอผมกินโปรตีนพอนะครับ ริ้วรอยก็มาช้าลงนะฮะ แถมริ้วรอยบางส่วนดีขึ้นด้วยนะครับ ผิวนุ่มเนียนขึ้นอย่างเงี้ยไหมครับ ผิวนุ่มเนียนขึ้น ผมก็ดูแบบดกดำขึ้นนะครับ แล้วก็แหว่งๆตรงกลางเนี่ยหัวเหม่งเนี่ยหายแล้วนะครับ ดังนั้นโปรตีนควรจะกิน 1 เท่าของน้ำหนักตัวมีหน่วยเป็นกรัมนะครับ ใครก็ตามน้ำหนักตัวเท่าไหร่ให้พิมพ์เลย เช่นน้ำหนักตัว 50 พิมพ์เลยโปรตีน 50 กรัม ใครน้ำหนักตัว 60 พิมพ์เลยโปรตีน 60 กรัม ใครน้ำหนักตัว 70 พิมพ์เลยนะครับ โปรตีน 70 กรัมแบบนี้นะครับ ส่วนใครก็ตามกิน 3 มื้อและโปรตีนไม่พอ แล้วก็เติมเวย์โปรตีนไปก็ได้ เติมคอลลาเจนไปก็ได้นะครับ อย่างที่ผมกินอยู่เนี่ย ชื่อ Isolate Whey Protein นะครับ เป็นเวย์โปรตีน 17 กรัม มาจากโปรตีนจากนมนะครับ แล้วก็เอาไขมันออกทั้งหมด เอาน้ำตาลออกทั้งหมด เอาสารก่อภูมิแพ้ออกทั้งหมด ส่วนอีก 3 กรัมเนี่ยเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองออร์แกนิก ดังนั้นเราจะได้นมโปรตีนจากนมวัวออร์แกนิก บวกโปรตีนจากถั่วเหลืองออร์แกนิก 1 ซอง จะมีทั้งหมด 20 กรัมของโปรตีน ดังนั้น ถ้าเราคิดว่าเราขาดแค่ 10 กรัม กินครึ่งซองต่อวัน ถ้าวันไหนเราขาดเยอะ 20 กรัม ก็กิน 1 ซองต่อวัน แล้วก็ละลายได้ทั้งน้ำธรรมดา น้ำเย็นสบายนะ ผมก็ทานอยู่ทุกวันแล้วแถมวันนี้ผมมาหาดใหญ่นะครับ ก็พกมาด้วยนะ เพราะว่าอะไรครับ มันชงง่าย ชงกับน้ำอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบ แล้วก็คนๆแค่นั้นเอง ไม่ต้องพกแก้วเช็คด้วยนะครับ สบายมาก ละลายดีด้วยนะครับ ใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าโปรตีน แล้วก็ขอทีมงานผมดูตัวอย่าง ดูส่วนประกอบได้เลยนะครับ เนื่องจากไม่มีน้ำตาลด้วย โอ้โห กินแล้วไม่อ้วน สบายใจสุดๆ ไม่มีสารเคมีเจือปน เพราะว่าเป็นสูตรออร์แกนิกด้วย รักทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้านะครับ ความรู้ดีๆแบบนี้ ใครอยากหุ่นดี ใครอยากหน้าเด็กนะครับ ก็ติดตามหมอทีมไว้ รักทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆ เหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ